ต้องบอกว่าแฟนคลับหมอลำนี่กรี๊ดเลยค่ะเมื่อล่าสุดนะคะหนุ่มเต๋าภูศิลป์เนี่ยเขาเฉลยความลับกับเราที่แรกค่ะ
ค่ะ อ้อ
บอกว่าหลังสงกรานต์จะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ค่ะ
ยังไง
ตอนแรกว่าจะไม่บอกแต่เราบอก
ค่ะ
บอกไหม
ดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
บอกเถอะ
นะคะเพราะว่าล่าสุดนะคะคุณเต๋าภูศิลป์ confirm แล้วค่ะว่าจะได้ทั้งร้องแล้วก็เล่นหมอลำแบบจริงจังประชันกับแม่นกน้อยอุไรพรทั้งวง
ค่ะ
ในหนังเรื่องใหม่ใช้ชื่อว่าฮักเจ้าเสียงอีสานนี่เปิดตัววันที่
เอ้ ย
27 เมษายนค่ะคุณผู้ชมงานนี้นะคะแฟนๆจะได้เห็นเต๋าภูศิลป์เนี่ยร้องโชว์หมอลำแบบจัดเต็มมาแล้วค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเต๋าเขาเคยไปขึ้นเวทีแม่นกน้อยมาแล้วค่ะ
อา ค่ะ
แถมในเรื่องนี้ค่ะบิ๊กเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นค่ะเต๋าบอกว่าต้องแต่งหญิงเล่นตลกบนเวทีค่ะงานนี้เต๋าภูศิลป์ถึงกับหนักอกหนักใจนะคะไม่ใช่เรื่องแต่งหญิงนะคะเพราะเคยแต่งมาแล้วค่ะ
อา
แต่กลัวจะเล่นออกมาไม่ตลกเพราะว่าโจทย์ยากมากค่ะต้องแสดงให้เหมือนกับพี่ปอยฝ้ายมาลัยพรเนี่ยค่ะ
อืม อา
นี่คือพี่ปอยฝ้ายนะแล้วเวลาเขาเล่นโชว์หมอลำเขาชอบแต่งหญิง
อ๋อเหรอ
ต้องอารมณ์ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมค่ะไปฟังเสียงหนุ่มเต๋ากันหน่อยค่ะ
จริงๆไม่อยากบอกเลยว่ามีหนังเกี่ยวกับหมอลำ
เราร้องหมอลำเลย
นะครับ ใช่แล้วก็วงแม่นกน้อยด้วย
โอ้โห
ใช่เรื่องฮักเจ้าเสียงอีสานของค่าย M39 ครับบวงสรวง 27 เมษายนนี้แล้ว
โอ้ป้าก็คือเปิดมาก็เดี๋ยวได้ไปทำข่าวแน่นอน
ครับแน่นอนเลยนำโดยแม่นกน้อยอุไรพรพี่ตูมตามยุทธนาแล้วก็เต๋าภูศิลป์รวมไปถึง บุคลากรในวงเสียงอีสานด้วยผมต้องเล่นตลกด้วย
อ๋อเหรอ
เล่นตลกแบบตลกเสียงอีสานเนี่ยเขาจะชอบเอาผู้ชายไปแต่งหญิงแล้วก็เป็นแบบ
เออ
เล่นเหมือน พี่ปอยฝ้ายมาลัยพร
อ๋อ
เหมือนยายยงอะไรที่แบบสมัยก่อนเป็นบทบาทที่เขาเรียกว่าผมอ่านในบทอ่ะมันแบบไม่มีนางเอกนะแต่ว่าในบทผมมาคือนายเอกผมว่า นายเอกคืออะไร
เป็นแนวคู่จิ้นบ่
ไม่แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ใช่ซีรีส์วาย
จริงเคยแต่งหญิงอยู่บ่ค่ะแบบโซ่ขึ้นโชว์เนี่ยค่ะ
แต่งหญิงอะมีในละครก็แต่งกันอยู่ปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
แต่งโชว์
แต่งหญิงเพื่อเล่นตลกเนี่ยไม่เคย
นะคะก็ต้องติดตามผลงานชิ้นใหม่ของคุณเต๋าภูศิลป์นะคะฮักเจ้าเสียงอีสานค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ